ดูนะ
ต้องฝึกไปนานๆ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรออุบล แค่ขยับขยับเองแน่นะ พอแค่ขยับขยับแล้วก็เหนื่อยแล้วเหรอ
ไปไหนไม่ไม่ โอ๊ยตกแล้ว เซ็งเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าจะทำให้ดู ผู้สอนจะทำให้ดูนะ นะคะผู้สอนจะทำให้ดู พ่อลองสิ
เจ็บท้อง ดูนะ
แค่หมดแค่พอเอง
เอาไม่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 โอ้ยลูกสอนไม่จำสักที
เอาใหม่
ไม่เป็นสักที
เอาใหม่เอาใหม่ ทำให้ดูแบบมีฮูลาฮูป หันมาฟังข่อย มาดิ มาดิ
ค่อยวัฒนัท
คุณนายจะสอนใจครับคอยครับคอย หัวหน้าจะสอนเอา
มารักมาหน้าหน่อยสิ
คนคนที่ทำได้เดี๋ยวสอนไปนั่งตรงนั้น ตรงนั้นคือที่นั่งคนที่คนที่ยังทำไม่ได้ทั้งคนทำทำได้ ดูฉันเดี๋ยวนี้
ง่วงนอน
เห็นไหม ทำไมหล่นเร็วจังวะ
เอาไม่ไม่พูดวะ
ขอโทษค่ะ
ทำไมค่ะ